ค่ะ เข้าใจอยู่ว่าทุกท่านอาจจะยังไม่ใช่ผู้บรรลุ เพราะมันก็มีหลายคนที่บอกว่าหนูยังไม่ใช่คนที่บรรลุเลยนะ หนูยังอยู่ในโลกของมนุษย์อยู่ ใช่ เรารู้ว่าคุณยังอยู่ในโลกมนุษย์ แต่คุณกำลังมาฝึกมาหัด คือนักศึกษาที่กำลังจะเข้าไปสู่การสำเร็จได้สร้างวิทยานิพนธ์ให้กับตัวเองจนสามารถสำเร็จในปริญญานั้นๆ ถ้าคุณคิดแค่แบบนั้น คุณก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จในปริญญาเข้าไปสู่การบรรลุมรรคผลได้ เพราะคุณก็จะทำแค่ การทำความดีแค่ให้อยู่ในการเขาเรียกว่าหลุดพ้นวัฏสงสาร มันก็ไม่ได้ทั้งหมด มันก็แค่ได้แบบอยู่ในทางโลก อยู่แค่ในทางโลกคือได้ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมหรือเป็นมนุษย์เท่านั้น เพราะว่ามันยังอยู่ในแบบทางโลกอยู่ แต่ถ้าคุณเอาใจใส่หรือทำความเพียร คุณรู้แล้วว่าคุณอยู่ในทางโลก แต่คุณก็ต้องทำจิตยกระดับขึ้นมาให้มันนอกเหนือจากความที่เป็นทางโลก เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเรารู้ข้อธรรมะว่าข้อไหนที่มันจะทำให้เราหลุดจากทางโลกได้ เราก็เอานำมาฝึกมาปฏิบัติใส่ใจเราไว้ เตือนเป็นข้อคิดมีสติมีสัมปชัญญะ ทำเป็นความเพียรเป็นข้อคิดเอาไว้ในสติเราในจิตเรา มีความตั้งใจจริงเสมอ มีความเพียรเอาใจใส่ในเรื่องนั้นๆ ตั้งใจในการงานที่เราทำอยู่เพียรอยู่ชอบอยู่ในสิ่งนั้นๆ มันก็จะทำให้เราก้าวเข้าไปเร็วมากกว่าการที่เราคิด เพราะอาจารย์บอกแล้วว่าถ้าเกิดคุณจะบรรลุคุณต้องเปลี่ยนแนวความคิด เปลี่ยนความคิดใหม่ตั้งแต่เริ่มต้น ถ้าปูทางความคิดคุณไม่ได้ เพราะจิตก็คือความรู้สึกนึกคิดนั่นเอง ถ้าคุณปูทางความคิดคุณปูจิตของคุณไม่ถูกต้อง คุณก็จะกลับลงไปอีหลอบเดิม ฐานมันไม่มั่นคง เหมือนที่อาจารย์บอก คุณต้องปูทางปูฐานคุณให้มั่นคง เปลี่ยนแนวความคิด เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่า คุณก็คือฆราวาสท่านหนึ่งที่ยังอยู่ในความเป็นมนุษย์โลก ยังไม่ใช่ผู้บรรลุ นั่นก็คือถูกต้อง แต่ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ ต้องเตือนสติตัวเอง ต้องมีสติสัมปชัญญะ ต้องมีสติปัฏฐานสี่เตือนตัวเองว่า คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณรู้หน้าที่คุณหรือไม่ หรือคุณคิดแค่ว่าคุณเป็นมนุษย์ธรรมดาปุถุชนยังไม่ได้บรรลุ ก็รู้แล้วว่าคุณยังไม่ได้บรรลุ ก็คุณกำลังมาฝึกเพื่อจะเข้าสู่การบรรลุ แล้วคุณทำอะไรอยู่ คุณกำลังฝึกใช่ไหม งั้นคุณก็ต้องมาปูฐาน มาเริ่มต้นจิตของคุณใหม่ ปรับปรุงใหม่ทุกอย่าง เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่ ความคิดที่ว่ายังอยู่ในโลกมนุษย์ ยังไม่ใช่ผู้บรรลุ ตัดออกไปเลย ให้มันเบาที่สุด ให้มันเหลือน้อยที่สุด ตอนนี้คุณต้องบอกว่าคุณกำลังมาหัด กำลังมาเริ่มฝึก หรือมาเริ่มเป็นว่าที่ ผู้จะไปบรรลุมรรคผล คุณต้องเริ่มเปลี่ยนความคิด ว่าผู้ที่จะไปเริ่ม หรือว่าที่หรือกำลังหัดจะไปเป็นผู้บรรลุมรรคผล มันต้องทำอะไรบ้าง ต้องเปลี่ยนจิตยังไงบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง แต่เราสามารถควบคู่ทั้งทางโลกทางธรรมได้ เพราะท่านบอกแล้วว่า เราไม่สามารถทิ้งทางโลกทางธรรมได้ แต่จิตเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เปลี่ยนความคิด มีสติกำกับไว้ในตัวเราในจิตเรา เพราะตอนนี้เราถึงทำไมเราต้องเรียกตัวเรา เพราะเรายังมีร่างกายอยู่ แต่ถ้าเราจิตมันไม่ยึดติดเมื่อไหร่แล้ว เราก็จะ ไม่ยึดมั่นในกายแล้วนะ เมื่อฝึกไปถึงระดับสูงขึ้นในระดับหนึ่งที่จะสู่การหลุดพ้นแล้ว หรือเข้าสู่อนาคามีผลแล้วเนี่ย เราจะไม่ยึดในกายสังขารแล้วนะ เราจะหลุดเลย เราจะละออกไปเลย ไม่เสียดายเลย จะตายก็คือตาย ไม่ห่วงหาอะไรอาวรณ์ ไม่ห่วงหาในสิ่งต่างๆ ที่เป็นกามราคะตัณหาอวิชชาทั้งหลาย มันจะ ไม่ห่วงหาอาทรแล้ว มันสลายไปตั้งแต่เราได้อนาคามีผลแล้วนะคะ คือมันจะตัด มันจะดับลงไปแทบจะไม่เหลือแล้ว ยิ่งเข้าไปสู่อรหันตผลแล้วยิ่งไม่เหลือเลย มันดับไปเลยนะ ความอยากได้อยากมีอะไรต่างๆนานา มันดับลงไปสิ้นเชิง มันดับลงไป รอการแค่เข้าสู่ พระนิพพานคือการละสังขารเท่านั้น ไปตามกาลเวลาไปตามอายุไข ค่ะ ถ้าเราฝึกได้เราก็จะเข้าใจ ต้องเปลี่ยนความคิดนะ ถ้าพวกคุณไม่เปลี่ยนความคิด คุณยังคิดอยู่แบบ นี้คุณก็จะฝึกไม่ถึงไหน จิตเราคือเราอยากปฏิบัติบรรลุ แต่จิตเรายังคิดอยู่ แบบเดิมๆ เราก็จะได้ในสิ่งเดิมๆ เราจะไม่มีเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรา เราต้องปรับเปลี่ยนใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องราว ค่อยๆปรับเปลี่ยนก็ได้ ไม่เป็นไร แต่ขอความจริงใจต้องมี ความเพียรต้องมี ความตั้งใจต้องมี มีสติด้วย แล้วก็มีความเป็นกลางในจิต มีความเมตตา มีความกตัญญูรู้คุณ รู้หน้าที่ว่าควรอะไรไม่ควรทำ แล้วก็อย่าใช้อารมณ์นำทางแล้วคุณจะผ่านไปได้ดี ใช้สติเยอะๆ ใช้ธรรมะนำทางนะ ต้องบอกว่าเมื่อจิตเป็นกลางแล้วต้องใช้ธรรมะในการมาตัดสินปัญหาทุกอย่างนะ อย่าเอาอารมณ์มาตัดสิน ไม่งั้นคุณจะไปไหนไม่รอด คุณจะวนเวียนอยู่ในอ่าง ก็คือ วนเวียนอยู่ในอ่างนี้หมายถึงว่ายังวนเวียนจากการเกิดแล้วตาย เกิดแล้วตายอีก มันออกจากอ่างไม่ได้ คุณก็จะจมอยู่ในน้ำนั่นแหละ คุณจึงไม่สามารถที่จะข้ามทะเลไปอีกฝั่งหนึ่งได้ มันก็จะจมอยู่กลางอ่างนั่นแหละ เราต้องออกจากน้ำออกจากทะเลตรงนั้นให้ได้ เพื่อจะก้าวไปสู่อีกฝั่งก็คือฝั่งพระนิพพาน เพราะว่าตรงเนี้ยหลายๆพระองค์หลายๆท่านสำเร็จมาแล้ว ก็เห็นจริงได้สัมผัสจริง และก็มาปรากฏมาให้ได้รับรู้มาให้คำตอบ ถ้าใครฝึกได้ก็จะได้เห็นแต่ละพระองค์มาการแปลงกายมาสัมผัสเป็นมนุษย์ มาให้เราได้เห็นแปลงกายมาในความเป็นทิพย์เราก็จะได้เห็น อะไรที่คุณไม่เคยเห็นคุณก็จะได้เห็น ขอตั้งใจทำและปฏิบัติ อะไรในสิ่งที่คุณบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณก็จะรู้ว่ามันเป็นไปได้ทุกอย่าง มันอัศจรรย์มาก ต่อเลยนะคะ ต่อก็คืออินทรีย์5นะคะ เราคุยถึงอิทธิบาท4ไปละ เราจะมาคุยถึงอินทรีย์5 อินทรีย์5คือ ความสามารถหลักทางจิต5ประการก็ ความศรัทธา เราต้องมีศรัทธาด้วย ศรัทธาในตัวเองว่าคุณทำได้ อาจารย์ไม่เคยมีนะว่าอาจารย์ ว่าโอ๊ยฉันทำไม่ได้หรอกไม่มีนะ ฝึกทุกครั้งอาจารย์จะบอกว่าฉันทำได้ ขนาดอาจารย์ไม่เคยฝึกไม่เคยทำอะไรมา พอเจอผีมา อาจารย์นึกอย่างเดียวว่าฉันทำได้ ฉันมีดี ฉันมีอาวุธในการที่จะปราบคุณจินตนาการขึ้นมาปราบเลย ทำได้จริงตามที่จิตปรารถนา เพราะอาจารย์เป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งมาก ไม่ใช่คนดุแต่เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว อาจจะด้วยอาจารย์คือรู้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าอาจารย์เป็นผู้ชายมาเกิดในร่างผู้หญิงแล้วจิตเราก็เข้มแข็งด้วยตรงเนี้ยก็คือเราก็ต้องทำความเข้มแข็งเราให้ชัดเจนแล้วเราจะต่อยอดไปได้ง่ายแล้วเราก็จะไปได้เร็วขึ้นอย่าอ่อนแอนะคะเพราะว่าขอร้องเลยว่าจิตใจทุกคนอย่าอ่อนแอเมื่อฝึกไประดับหนึ่งบางคนท้อมากไปไม่ไหวไปต่อไม่ได้จึงต้องหาผู้ช่วยมาเสริมส่งกำลังใจหากำลังใจ อาจารย์จึงบอกว่า คุณอย่าท้อบ่อยๆกำลังใจมันสร้างด้วยตัวเรามันไม่ต้องรอให้ใครมาสร้างกำลังใจให้เราตัวเราเท่านั้นถ้าตัวเราคิดว่ามันดาว มันทุกอย่างมันก็จะดาวลงไปทั้งหมด แต่ถ้าจิตเราเนี่ย มันคิดว่ามันได้ ไม่ต้องให้ใครมาสร้างให้ เราต้องสร้างตัวเราเองก่อน เมื่อเรามีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วต่อไปเราไปฟังเขาเราก็จะยิ่งเข้มแข็งฮึกเหิมขึ้นไปอีกมีความตั้งมั่นเชื่อมั่นแล้วก็มีศรัทธามั่นคง เชื่อมั่นว่าเราทำได้เนี่ยแค่คุณมีแค่เท่านี้คุณทำได้จริงเลย เพราะจิตอะไรที่มันเข้มแข็งเชื่อมั่นมีศรัทธาในตนเองนำทางแล้วเนี่ย ต่อไปมันทำได้ดีจิตมันแกร่งแล้วเนี่ยมันทำอะไรมันก็สำเร็จหมด เนี่ยเหมือนที่เขาบอกว่าทำสู่ความสำเร็จเมื่อกี้คืออิทธิบาทสี่เราต้องมีนะถ้าเราไม่มีก็ไม่ได้อันนี้บอกเคล็ดลับทุกอย่างคุณต้องทำจิตให้ได้อย่างที่อาจารย์บอกปูทางเป็น step เลย เมื่อเป็น step แล้วจะไปได้เร็วเมื่อสอนเสร็จกลับไปจดเลยศรัทธาในตัวเองก่อน มีความเป็นกลางนำทาง มีความเมตตา มีความคิดที่ถูกต้อง เราก็พูดไปอันไหนใครจะเอาตัวไหนก่อนได้หมดคือไปดูว่าตัวเองยังขาดตัวไหนเอาตามสถานการณ์เหมือนที่อาจารย์บอกอยู่กับพ่อกับแม่ต้องมีความกตัญญูนำทางก่อนใช้ตัวอื่นนำทางไม่ได้นะมันจะกลายเป็นเอาอารมณ์นำทาง อยู่กับคนอื่นต้องเอาอะไรนำทางต้องเอาความเมตตานำทางไม่งั้นมันจะโกรธหาเรื่องแล้วคือว่าโมโห เราต้องดับด้วยความเมตตาคืออยู่กับใครก็ช่างคุณจะเอาตัวไหนนำทางคุณไปคิดซิว่าคุณจะเอาตัวไหนนำทาง เวลาคุณอยู่กับคนอื่นอยู่กับสามีอยู่กับลูกหรืออยู่กับพ่อแม่ เพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสถานะหน้าที่นะไม่ใช่บอกเอาเมตตานำทางก็จะเอาแต่เมตตานำทางบางทีมันอาจจะไม่ได้มันต้องเอากตัญญูนำทางก่อน สำหรับพ่อแม่ เพราะบางคนมีแต่เมตตาอย่างนี้ก็จะบอก เราช่วยแล้วนะเรานู่นแล้วนะมันก็จะมีข้อค้านขึ้นมาอีกเมตตาขนาดนี้ทำขนาดนี้ยังไม่โอเคกับเราแต่ถ้าเรามีความกตัญญูไม่ว่าพ่อแม่จะบ่นขนาดไหนด่าเราขนาดไหนอาจจะไม่ถูกใจเรา แต่ความกตัญญูตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ก้าวร้าวไม่ด่าไม่จาบจ้วงล่วงเกิน ไม่ด่าออกไปเราจะนิ่งเราจะเงียบมันเป็นแบบนี้มันถึงจะไม่เกิดกรรมเราแยกให้ออกถ้าเราแยกได้ออกแล้วเราจะต่อยอดไปได้ง่ายใช้พลิกแพลงใช้ปัญญานะคะคิดให้ถูกต้องคิดให้ถูกทางคิดให้ถูกวิธีโยนิโสมนสิการอาจารย์จะเน้นเรื่องนี้มาก เรื่องระบบจิตมันต้องใช้โยนิโสมนสิการเข้ามาประกอบด้วยคือมันพึ่งพามันเสริมซึ่งกันและกันล่ะทุกหัวข้อธรรมะแต่เราจะต้องจับประเด็นเข้ามาใส่ตัวเราให้ได้ค่ะ อ่ะต่อนะคะ ต่อนะคะ มีความเพียรแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูแยกย่อยดีกว่าจะได้เห็นชัด วิริยะอินทรีย์เราก็ไม่พูดถึงแล้วนะ ความเพียรเพราะไล่มาเยอะแล้ว ก็ต่อเลยนะ สตินทรีย์นี่แหละค่ะระลึกได้ คือระลึกได้ก็คือระลึกได้ในสติปัฏฐาน4นะคะ ก็คือระลึกได้ในสติปัฏฐาน4แล้วก็สมาธิณ4นะคะ หรือสมาธิอินทรีย์ก็ได้ค่ะ ความตั้งมั่นในฌานทั้ง4ค่ะ